บนโซเชียลแชร์ว่าในประเทศไทยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป จะมีข้อบังคับการสื่อสารใหม่ที่จะมีการบันทึกการโทรศัพท์และโซเชียลทั้งหมด ระวังอย่าส่งข้อความที่ไม่จำเป็น นี่เป็นเรื่องร้ายแรงมาก ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบข้อความดังกล่าว พบว่าข้อความนี้ทั้งเก่าและไม่จริงครับ สืบหาต้นตอของข้อความชุดนี้ พบแชร์กันครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่ราวปี 2560 นะครับ มีผู้ติดตามและใช้บริการตรวจสอบข้อเท็จจริงผ่านแชทของศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ ทั้งบน LINE Official @sureandshare และ Facebook Page ชัวร์ก่อนแชร์ สอบถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ โดยเฉพาะเมื่อมีสถานการณ์หรือข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารหรือการใช้บริการโซเชียลโลกออนไลน์และอินเทอร์เน็ต แต่ข้อความนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากประเทศไทยครับ เมื่อเห็นรูปแบบประโยคและภาษาที่ค่อนข้างแปลก เช่นโซเชียลมีเดียและฟอรัมทั้งหมดได้รับการตรวจสอบ นี่เป็นรูปประโยคจากภาษาต่างประเทศอย่างชัดเจน หรือการกล่าวถึงแอป WhatsApp แต่ไม่พูดถึง LINE ซึ่งคนไทยใช้มากกว่า ดังนั้นเราจึงสืบหาต้นตอลึกลงไปอีก โดยลองนำบางประโยคไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วค้นหาก็พบเลยครับว่าเป็นเรื่องที่เคยมีการแชร์ในต่างประเทศมาแล้ว ซึ่งเว็บไซต์ตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checking ในต่างประเทศก็บอกว่ามันเป็นข่าวลวงครับ โดยสรุปข้อความนี้มีหลายพิรุธที่ชวนให้สงสัย อาทิ ลักษณะการเขียนไม่ใช่รูปแบบภาษาไทย มีคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเคย ไม่เคยมีการรายงานข่าวอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้ในสื่อหลักของไทย รวมทั้งไม่เคยมีประกาศตามกฎหมายในราชกิจจานุเบกษาด้วยนะครับ ขณะที่หลายกรณีก็ดำเนินการทางเทคนิคไม่ได้ และที่สำคัญมีคำกระตุ้นเร้าให้แชร์ต่อหลายต่อหลายครั้งเหลือเกิน กับการไม่มีแหล่งอ้างอิงใดๆ ทำให้เราพอจะกลั่นกรองออกไปก่อนได้นะครับว่าเบื้องต้นข้อมูลนี้น่าสงสัยต้องตรวจสอบ ข่าวลวงข้อมูลเท็จมักก่อให้เกิดปัญหาในภาวะปกติ แต่ยิ่งในภาวะที่คับขันมีสถานการณ์ตึงเครียด ข่าวลวงข้อมูลเท็จมีโอกาสสร้างความเสียหายได้มากขึ้น เราสามารถเรียนรู้ได้จากกรณีที่เกิดขึ้นแล้วในต่างแดน เช่นที่ฮ่องกง
มาซาโตะ คาจิโมโตะ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยฮ่องกง ซึ่งศึกษาการแพร่ระบาดของข่าวปลอมข้อมูลเท็จในภูมิภาคมาหลายปี ตั้งข้อสังเกตปรากฏการณ์และผลกระทบจากข่าวปลอมข้อมูลเท็จในช่วงหลายเดือนของการชุมนุมทางการเมืองในฮ่องกงเมื่อปี 2562 ซึ่งยืดเยื้อเป็นเวลายาวนานหลายเดือนก่อนจะเว้นไปในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เขาอ้างอิงถึงบทสัมภาษณ์ของเขาในเว็บไซต์ข่าว South China Morning Post เมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน มาซาโตะและทีมพบไม่ต่ำกว่า 5,000 รูปภาพข้อมูล แชร์กันบนช่องทางออนไลน์ โดยเฉพาะแอป Telegram ซึ่งเป็นแอปหลักที่ผู้ชุมนุมในฮ่องกงใช้ติดต่อสื่อสารกัน เขาพบว่าทั้งฝั่งสนับสนุนรัฐบาลและฝั่งสนับสนุนผู้ชุมนุมในฮ่องกง มีการผลิตและส่งต่อข้อมูลมากมาย รวมถึงข้อมูลเท็จที่มุ่งใช้โน้มน้าวให้ผู้รับข้อมูลคล้อยตามแนวคิดของฝั่งตนเองได้ ข้อกังวลของอาจารย์มาซาโตะคือข้อมูลเท็จที่แพร่ระบาดมีส่วนส่งเสริมการแตกแยกแบ่งขั้วมากขึ้นเรื่อยๆ น่ากังวลว่ามันอาจไปถึงจุดที่การหวนสมานกันอีกครั้งจะเป็นไปไม่ได้แล้ว บทเรียนจากฮ่องกงยังชี้ให้เราเห็นว่าแต่ละคนจะต้องไม่ยอมตกเป็นเหยื่อและเครื่องมือของข้อมูลเท็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะคับขัน พบหลายกรณีที่ข้อมูลเท็จ ข้อมูลบิดเบือน หรือข้อมูลที่แสดงความจริงด้านเดียว ไปจนถึงข้อมูลปลอมที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปลุกปั่นอย่างไม่มีมูล สร้างความสับสนอลหม่านให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชน กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเรียนรู้และตักเตือนกันให้ระมัดระวังในการหลงเชื่อ fake news โดยย้ำให้ตรวจสอบบัญชีปลอมที่อาจจะสร้างขึ้นมาเพื่อปล่อยข่าว เตือนให้โพสต์ข้อมูลที่ระบุวันที่ชัดเจนเพื่อป้องกันความสับสน หากเจอข้อมูลน่าตกใจ น่าสงสัย อย่าเชื่อทันที แต่ให้ถามหาที่มาหรือหลักฐานที่เชื่อถือได้เสมอ และตรวจสอบจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ขณะเดียวกัน สอรช.ก็ออกมาเตือนให้ระมัดระวังข่าวปลอมข้อมูลเท็จ โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับมาตรการต่างๆ ควรจะต้องตรวจสอบจากเว็บไซต์ทางการ รวมทั้งเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
แต่สรุปแล้วข้อความที่แชร์กันว่าประเทศไทยจะมีระเบียบการสื่อสารแบบใหม่นั้น เรื่องนี้จึงทั้งเก่าและไม่จริงครับ สิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะมีแนวความคิดอย่างไร คือต้องตั้งสติก่อนเสพข่าวทุกครั้งนะครับ เพราะการเลือกเสพข่าวที่เชื่อถือไม่ได้ อาจก่อความเสียหายได้อย่างฉับพลันและระยะยาวครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม